คำถามข้อต่อไปนะครับ แล้วอย่างนี้ตัวของศาลเองเขาต้องมีหลักจริยธรรมในการนำมาตัดสินคดีความไหมครับ
จริยธรรมมันอยู่ในตำรา มันอยู่ในหนังสือ มันแต่มันไม่ได้อยู่ในใจคน เหมือนเหมือนกับจริยธรรมทางการเมืองอะ ถามนักการเมืองมีจริยธรรมไหม ถ้ามีมันคงไม่มีกรณีเขากระโดงหรอกมั้ง
ครับ
ใช่ไหม ถ้ามันมีมันก็คงไม่มีกรณีเขาพระวิหาร
ใช่ครับ
ถ้ามันมีจริยธรรมมันคงไม่มีกรณีเกาะกูด แบ่งปันผลประโยชน์ให้เขมรนะมั้ง ถ้ามันมีมันคงไม่มีกรณีการขึ้นทะเบียนต่างด้าววันเสาร์อาทิตย์นะมั้ง ประเทศไทยเนี่ยข้าราชการขยันมากนะเสาร์อาทิตย์ขึ้นทะเบียนต่างด้าวได้นะ
ครับ
แต่ว่าเวลาจะบริการประชาชนนี่ไม่บริการแต่ต่างชาติมานี่บริการยันเสาร์อาทิตย์มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้นะคือถามว่าเขามีจริยธรรมไหมเขาอาจจะมีมีมากก็ได้ก็เลยสงสารคนต่างด้าวกลัวไม่ได้เข้าเมืองไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดในวัดนี่ยังร้องแวแวเดินถ้าท้องจาก พม่ามาท้องจากเขมรมาพอเข้าไทยคลอดปุ๊บทันที แล้วสุดท้ายเป็นอะไรก็เป็นภาระของคนไทยประเทศไทยสังคมไทยที่ต้องเลี้ยงดูว่ามันจะโตเด็กคนนั้นว่ามันจะโตในประเทศไทยต้องเสียงบเป็นล้านนะ
ครับ
ทั้งค่ารักษาพยาบาลค่า อะไรอ่ะค่าใช้คำว่าค่าเล่าเรียนเนี่ย ประเทศไทยเป็นคนออกนะ ไม่ใช่พอมันออกแล้วมันจะกลับไปเรียนประเทศมันนะไม่ใช่นะไม่ใช่มันออกปุ๊บแล้วมันจะกลับไปเลี้ยงประเทศมันก็ไม่ใช่นะ สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลประเทศไทยก็ออกนะแต่ถามว่าแล้วเขาคนอะไรคนประเทศไหนอันนี้ไงก็สังคมไทยประเทศไทยข้าราชการไทยนักการเมืองไทยใจกว้าง
ครับ
ดั่งแม่น้ำมหาสมุทรมันก็เลยต้องยอมรับสภาพแล้วคนไทยล่ะ คนไทยบางคนยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเลย
ครับ
เอาไม่ต้องอะไรพุทธอิสระนี่แหละคนไทยหรือเปล่า <laughs> ยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเลยจริงๆทุกวันนี้ไม่ได้มีบัตรกับเขานะ ถามว่าทำไมไม่มีบัตร ก็รอที่จะไปบวชไงก็เลยไม่อยากทำบัตรเดี๋ยวบวชแล้วก็ต้องทำบัตรใหม่ก็เลยเอาว่ารอให้บวชแล้วก็ทำบัตรแล้วถามว่าทุกวันนี้ได้สิทธิ์อะไรกับประชาชนได้สิทธิ์อะไรกับรัฐบาลไหมที่เขาเยียวยาให้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มคนแก่ไม่ไม่มีตั้งแต่เกิดมาในชีวิตพุทธอิสระไม่เคยได้แม้แต่บาทแต่หลึงจากรัฐ
ครับ
จากแผ่นดินนี้มีแต่ให้แผ่นดินนี้เพราะไม่คิดว่าเราจะอ่อนแอถึงขนาดต้องให้แผ่นดินมาเยียวยาเรา เพราะฉะนั้นก็เลยเลยตอนเป็นเจ้าคณะตำบลเป็นเจ้าคณะปกครองบาทหนึ่งก็ไม่เคยได้เงินนิยพัฒน์
ครับ
เงินที่เขาอุดหนุนเยียวยาพระตามวัดต่างๆรวมทั้งบวชเณรภาคฤดูร้อนบวชครั้งหนึ่งร้อยกว่าสองร้อยกว่ามันคิดค่าหัวลึงนึงก็ไม่เคยได้ของเขา ไม่เคย อบรมกรรมฐานอบรมประมวลจริยธรรมอบรมธรรมศึกษาสองสามพันคนหลึงหนึ่งก็ไม่เคยเอาเงินอุดหนุนจ่ายเองหมด
ครับ
เพราะไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นภาระของใคร อันนี้นะคือสิ่งที่พุทธอิสระทำมาช่วยชีวิตแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าใช้หลักประมวลจริยธรรมมาถามเนี่ย ไอ้ถ้าฉันเป็นนักการเมืองก็ต้องถามว่ามันคืออะไรเหรอ <laughs> ประมาณเนี้ยแล้วซึ่งนักการเมืองสมัยนี้เขาจะถามกันแบบนี้ไอ้ประมวลจริยธรรมเนี่ยมันคืออะไรเหรอ
ครับ
หรือว่าข้าราชการก็ถามว่าประมวลจริยธรรมข้าราชการมันคืออะไรเหรอกกต.หรือไม่ก็ตุลาการก็จะถามว่าประมวลจริยธรรมของกกต.ตุลาการคืออะไรเหรอ ก็เอาแต่ที่ชอบใจแล้วกันจบ
ครับ